ฮ่าฮ่าเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ
นะกินอะไร
กินแซลมอนไง
อ๋อ
ทำไมหน้าขาวจังเลยอะ
ฟิลเตอร์ไง
อ๋อ <laughs> เอาเอามันใส่ฟิลเตอร์ได้เหรอ
เลือก ใส่ฟิลเตอร์ได้
โอ้เออว่ะเดี๋ยวนะ ควรใส่ไหมเนี่ย
แสงสีส้มเนาะ
ฮะเออแสงส้มส้ม แสงเยอะไปหมดเลยเนี่ย ไม่ใส่ดีกว่าช่างมันเถอะ
มีด้วยเหรอฟิลเตอร์ไม่เห็นมีเลย
เออมีแต่อะไรไม่รู้ วันนี้มีละครใช่
ใช่
มีละคร
นี่ ที่ลืมไปแล้วด้วยซ้ำ
อ่า
ใช่ สองทุ่มครึ่ง
ใช่แล้ว คุยอะไรดีล่ะคุยอะไรดี
ชวนชวนเขาคุยสิ
เมื่อกลางวันไปทำอะไรมาครับวันนี้ทำอะไรมาวันนี้ทำอะไรมาทำไมถึงแต่งหน้าทำไมถึงแต่งหน้าครับ
เขาไม่ได้แต่งหน้า
ฟิลเตอร์เนี่ย
ฟิลเตอร์
โคตรเนียน <laughs> ถ้าจะใช้บ้างทำไงอ่ะ
นี่ไงกดไอ้ตรงที่มันเป็นรูปอมยิ้มแล้วก็แล้วก็ วิ่งวิ่งสองอันมาเห็นปะตรงกลางอ่ะ
เห็นแต่เห็นแต่ยังไงอ่ะ เขาไม่มีฟิลเตอร์อ่ะบีอ่ะ
ก็
อ๋อมันต้อง add filter ก่อนอะเออช่างมันเถอะเขาไม่เขาไม่ใส่อะ อ๋อนึกว่าแต่งหน้าโอ้
ไม่ ได้แต่งแต่ว่าแต่ว่าทาแก้ม อันนี้
อ๋อเออไม่ได้แต่งแต่ทาแก้ม <laughs> แต่
ทาแค่
แต่ทาลิปแต่ทาลิป เอ๊ะเมื่อกี้เสื้อตัวนี้หรือเปล่านะ ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ <laughs> เปลี่ยนด้วย อะไรติดฟันที่หมาก แซลมอนหรือเปล่า อ๋อสาหร่ายครับผม
จริงเหรอ
น่าจะสาหร่ายครับขออนุญาตครับ
นี่อยู่บ้านกับใครอ่ะ
อยู่กับเด็กๆค่ะสิ
อืม
อยู่กับลูก
ไหนพี่เมอร์
ฮิมเมอร์ ฮิมเมอร์ ฮิมเมอร์
โอ้ย นั่นมันหมู
ได้ตัวนี้มา
เอาอันนั้นเช็ดให้มันยังอ่ะชิกกี้ให้อ่ะ
เมื่อคืนเอ้ยนางให้มาเหรอ
นางให้มาแล้วไงเป็นกระปุกอ่ะ
กระปุกไหนอ้วน
กระปุกที่วางอยู่บนโต๊ะอ่ะ